น้าทำข้าวเหนียวทุเรียนมาให้น้องเอิร์ธจ้า
ฮะ เฮ้ยถามจริง
จริงๆนี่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 ดูหน้าตามันก่อนอร่อยนะจ๊ะนี่เป็นยังไงคะอันนี้ข้าวเหนียวอันนี้ทุเรียนนะ
โอ้โห
โอ
อุ้ยน่ากินน่ะ
้ย น่าไรสุดยอดไปเลยน่าไรรู้ได้ไงครับว่าผมนี่อยากกินข้าวเหนียวทุเรียนตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
แหมธรรมดานะน้องเอิร์ธคนอยู่กันมานานนะนะมันก็ต้องรู้ใจกันนะจ๊ะ
โอ้ยขนาดนั้นเลย
อืมแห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 มทำเอาอกเอาใจแบบนี้อย่าบอกนะว่าจะทิ้งนะจันแล้วมาจีบพี่เอิร์ธแข่งกับลี่
โอ้ย อืม
ลี่ไม่ยอมนะคะลี่ไม่
โอ้ยโอ้ย
โอ๊
ยอมนะคะ
ยนี่ตบปากแตกเลยนางเละมานี่เลย
โอ้โห
นี่ฉันไม่ทะลึ่งเหมือนแกหรอก น้องเอิร์ธจ๋า
ครับ
น้องเอิร์ธจ๋าทุเรียนหม้อเนี้ยน้าทำสุดฝีมือของน้าเลยนะจ๊ะ
เหรอครับ
ไม่เชื่อนะว่ามันจะอร่อยจริงหรือไม่จริงอ่ะชิมได้เลยลูกชิมได้เลย
คุณน้ำลายไหลอยากชิมแล้วครับอยากชิมแล้วครับ
นี่นางเละไปเอาชามมาอยู่นี่เลยเร็วๆเข้า
ฮะ อ๋อโอเคโอเคโอเค
เอาช้อนมาด้วย
รบกวนหน่อยนะครับ
ได้ค่ะอ่านี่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 
ช้อน เอ้ย นี่จ้ะลูกจ้ะนี่เอาเลยเอาเลย
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ โอ้ย
หน้าตาดีไหม
หอมมากเลยหน้าหน้าตาดีมากหน้าตาดีมาก
หน้าตาดีเหมือนคนทำนั่นแหละโอ้โห
แหม ขนาดนั้นเลยเดี๋ยวนะหอมมาก
จ้า
เฮ้ย
เป็นยังไงบ้าง
ทุเรียนหอมมากเลยครับนะ ข้าวก็นุ่มนุ่ม แต่กะทิเนี่ยหวานมันกำลังดีเลยครับ
ถ้าน้องเอิร์ธชอบนะหม้อเนี้ยนายกให้น้องเอิร์ธเลยน้าทำมาให้น้องเอิร์ธโดยเฉพาะเลยจ้า
นี่ทำเองจริงเหรอครับ
ใช่เยอะจริงๆเลย
โอ้ยเสน่ห์ปลายจวักนะเนี่ย
กินให้เยอะๆเลยลูกกินให้หมดเลย
แต่ทุเรียนเนี่ยขอชมเป็นพิเศษเลยมันหอมหวานมากๆพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อืม ก็คือนัทอะ
เอ้ยแป๊บนึงครับ อ๋อครับคุณชมดาวครับ
เป็นไงหอมไหม
อ๋อคนขับรถจะเอาทุเรียนช้าหน่อยเหรอครับ รถชน ฮะ โอเคครับรับทราบครับ
เอ้า แล้วคนขับรถยังไม่เอาทุเรียนไปหรอพี่เอิร์ธ
ก็นั่นน่ะสิลีพี่ พี่นึกว่าเขามาเอาตั้งแต่ตอนพี่เข้าห้องน้ำแล้ว แล้วทุเรียนมันหายไปไหน
เออ <laughs> น้องเอิร์ธ
ครับ
ทุเรียนหาย
ใช่ครับ
เออมันคืออะไรเหรอจ๊ะ
คือทุเรียนเนี่ยนะครับคือคุณชมดาวเนี่ยฝากผมซื้อ แล้วเป็นพันธุ์ที่หายากมากกว่าจะหาได้นะครับ ต้องสั่งตรงจากประจวบเลยนะครับ
โอ้ย
แล้วใครมาเนียนขโมยไปวะเนี่ย
หืมแค่ทุเรียนยังจะขโมยแบบนี้ไม่ต้องแช่งค่ะพี่เอิร์ธ สาธุขอให้หัวขโมยมันตายวันตายพรุ่ง
ขอให้ชีวิตเขารุ่งถ้าเขาไม่มีเจตนา
ขอให้การเงินการงานมันล่มจม
แล้วขอให้ชีวิตสุขสมในตอนท้าย
มีผัวมีเมียก็ขอให้โดนทิ้ง
ด้วยความรักจริงเขาก็กลับมาหากันใหม่
โอ๊ย แล้วจะมาขัดลี่อะไรนักหนาเนี่ยลี่จะแช่งให้หัวขโมยนั่นน่ะ
แล้วจะไปแช่งเขาทำไมไอ้หัวขโมยก็คือน้าเองนี่แหละ เอาทุเรียนของน้องเอิร์ธไปนะจ้า
โอ้ย
คือคิดใจเย็นๆนะน้องเอิร์ธนะคืออย่างนี้นะได้ยินน้องเอิร์ธบ่นว่าน้องเอิร์ธอยากจะกินข้าวเหนียวทุเรียนใช่ไหมแล้วน้องเอิร์ธไม่มีเวลาจะทำอ่ะนะก็เลยหยิบไปทำมาให้นะจ้าลูกนี่นะลูกนะ
ครับ เออ โอ้
เพียงแค่ว่านะอยากจะไถ่โทษที่นางบีมันมันหลอกเงินน้องเอิร์ธเท่านั้นเองนะไม่มีเจตนาเลยนะลูกนะขอโทษ
โอ้ ไม่เป็นไรครับอะไรแต่ว่าน้าไหลนี่ก็คืนเงินผมมาหมดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
มันรู้สึกว่ามันไม่พอนะแค่นั้นน่ะน้าก็ไม่สบายใจนะลูก
ถึงบีจะเป็นหลานน้าก็จริงแต่ว่าความผิดใครก็คือความผิดมันนะครับแล้วอีกอย่างน้าก็ดูแลผมมาตั้งขนาดนี้เรื่องพวกนี้ผมไม่เอามาปนกันแล้วครับนะ
จ้าจ้าน้าไม่คิดมากก็ได้ แต่ว่าน้องเอิร์ธต้องคิดค่าทุเรียนมาให้น้านะ
สองลูกสามพันครับ
สามพัน
ใช่
เอาเอาเอานะนะโอ้โห
ก็บอกแล้วมันวันที่หายากโอ้โหลงข้าวเหนียวทุเรียนเบิดแล้ว
เหงื่อแตก
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรี